สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่การทำนายดวงความรักนะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ทุกคนสำหรับคอนเทนต์นี้นะคะ เป็นของชาวราศีกรกฎนะคะ แล้วก็ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกรกฎรับชมได้นะคะ วันนี้นะคะอ้อทำคอนเทนต์ล่าช้ามากนะคะ วันนี้วันที่ สิบแปด ธันวาคมนะคะ เพราะฉะนั้นคอนเทนต์นี้จะมีผลตั้งแต่วันที่ สิบแปด ธันวาคมไปจนถึง สิบแปด มกราคมปีหน้าเป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเป็นอย่างไรนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อสารให้แนวทางกับในเรื่องของความรักนะคะ ก่อนจะเข้าสู่การทำนายดวงขออนุญาตโปรโมทคอร์สเรียนนะคะ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ อ้อเปิดสอนศาสตร์ไพ่ทาโร่ออนไลน์นะคะ เป็นรอบมกราคมปี หกเก้า นะคะ รูปแบบการเรียนการสอนก็คือสอนสดผ่านออนไลน์ แล้วก็สามารถกลับมาเรียนทบทวนซ้ำๆได้ในกลุ่มปิดนะคะ ค่าเรียนจะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ สมัคร สิบ ท่านแรกก็จะได้รับไพ่ฟรีนะคะ คนละหนึ่งสำรับมูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทฟรีด้วยนะคะ ใครสนใจสมัครเรียนได้นะคะทุกคนนะ ค่าการสมัครเรียนก็คือโอนจอง หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วส่วนต่างก็ค่อยชำระในวันใกล้เรียนนะคะ ยังมีเวลาที่จะให้คุณได้เก็บเงินอยู่นะคะ หรือว่าสะดวก โอนเต็มนะคะ ก็โอนเต็มราคาได้ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ้ะนะคะ เรามาดูกันว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ของชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎนะคะ อืม เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะนะคะ ราศีกรกฎนะคะ ใบแรกนะคะ สี่ไม้เท้านะคะ อืม ใบต่อมานะคะ เป็นพลังงานของ ไพ่เด็กถือดาบนะคะ อัศวินถือเหรียญ ไพ่เดสนะคะ สองไม้เท้า เด็กถือเหรียญ นะคะ แล้วก็ พลังงานห้าดาบ The Star ขอโทษค่ะ The Moon นะคะ The Judgment แล้วก็ ว้าว The Empress นะคะ ชาวกรกฎนะคะ มาละดวงชะตาของคุณดวงเปิดแล้ว นะคะ ล้มลุกคลุกคลานมานานมากนะคะ สุดๆเลยกับการต่อสู้ในชีวิตของคุณ สิ่งต่างๆนะคะ อ้อมมองว่าคุณอยู่กับความขมขื่นมากนะคะ มีคนรังแกคุณนะคะ ตั้งใจเลยที่จะทำให้คุณแย่ ตั้งใจที่จะทำให้คุณคิดร้าย ไพ่ตัวนี้เป็นไพ่ที่เลวร้ายมากๆนะคะ โดย character นิสัยคนนะคะ คือ ไม่มีไม่มีความดีอะค่ะ ไม่มีความเมตตา ไม่มีความเห็นอกเห็นใจใครมีแต่ความเกลียดชังอิจฉาริษยานะคะ ที่เผาหัวใจเขานำพามาสู่การทำร้ายคุณนะคะ อืม แต่ตอนนี้นะคะ ชีวิตของคุณจากเดิมเป็นพลังงานของพระจันทร์ดวงจันทร์ในค่ำคืนนะคะวันอันมืดมนนะคะ ก็จะเข้าสู่วาระแห่งช่วงเช้า แสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์เกิดขึ้นนะคะ แสงสว่างแห่งแสงพระอาทิตย์นี้เป็นแสงสว่างแห่งความอบอุ่นนะคะ คลายความทุกข์ คลายความโศกนะคะทำให้คุณได้เห็นได้รับชีวิตใหม่กำลังจะได้รับโอกาสดีๆขึ้นมานะคะ ไม่ว่าคุณจะโดนใครทำร้ายคุณมามากแค่ไหน คิดร้ายกับคุณมากเพียงใด หรือชีวิตของคุณมันขมขื่นนะคะ แค้นแค้นมากเพียงใดนะคะ พลังงานของตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ คุณจะมีชีวิตที่มันสว่างไสวนะคะ การเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดีมากขึ้น มีความสุขนะคะ มีความสมบูรณ์แบบนะ และก็เป็นในเรื่องของการก่อกำเนิดนะคะ ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาใหม่ หลายๆคนอาจจะตั้งครรภ์ได้นะคะ อืม เรามาดูกันนะคะ ถ้าเป็นคนโสดนะคะ เป็นยังไงบ้างนะ พลังงานของคนโสดนะ ชีวิตคุณห่างไกลกับคำว่าสมหวังในความรักมากๆ เพราะว่าคุณไม่เคยประสบความสำเร็จสมหวังในเรื่องของความรักเลยนะคะ พลังงานไพ่สื่อสารขึ้นมาบอกว่า คุณมักจะเจอแต่คนที่ตั้งใจเข้ามาเอาผลประโยชน์กับคุณนะคะ ตั้งใจทุกอย่างเลยนะคะ วนเวียนเข้ามาในชีวิตของคุณแต่ละอย่างเนี่ยนะคะ ไม่มีอะไรดีเลยนะ คุณอาจจะโดนดูถูก โดนกีดกันนะคะ จากครอบครัวของฝ่ายตรงข้ามมาเยอะแยะเลยนะคะ มาหนักหนาสาหัสนะคะ คุณก็เป็นนักต่อสู้นะคะ ดิ้นรนมาจนถึงได้ถึงทุกวันนี้นะคะ ทีนี้ไพ่เด็กถือดาบมันเป็นลักษณะของการตัดเวรตัดกรรม ตัดวิบากกรรมจากแฟนเก่าคนรักเก่า ตัดเวรกรรมทุกอย่าง เพราะว่าจุดตั้งต้นของความวุ่นวายมันมาจากคนรักเก่าของคุณนะคะ ซึ่งเขาอาจจะยังอยากได้คุณอยู่ แล้วมีมือที่สามที่รู้สึกอิจฉาคุณจังเลย รู้สึกเกลียดคุณจังเลย ทำไมคุณถึงเป็นคนที่ถูกรักอะไรประมาณนี้นะคะ อืม เขาก็เลยตั้งแง่ในการทำร้ายคุณอยู่ตลอดเลยนะคะ ก็ในตรงนี้มันดำเนินมาถึงวาระของการตัดเวรตัดกรรมแล้ว ตัดทุกอย่างนะคะ ที่มันทำให้คุณรู้สึกว่ามัน toxic อะนะคะ คุณอดทนมามากเกินไปแล้วอะค่ะ คุณ คุณเป็นคนดีมาก คุณสมควรที่จะได้รับอะไรดีๆนะคะ คุณสมควรที่จะได้เจอเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น นั่นแปลว่าความโชคดีของคุณกำลังมานะคะ คนโสด คนโสดไม่สามารถที่จะ return กลับไปหาคนรักเก่าได้ มันเจ็บปวด มันเป็นความรักที่เป็นเวรกรรมนะคะ ไพ่ judgment หมายถึงการหลุดพ้น คุณหลุดพ้นจากเวรกรรมแล้ว คุณรอดแล้วนะคะ คุณกำลังจะได้รับข่าวสาร การเข้ามาของใครบางคนที่จะเข้ามาเติมเต็มในชีวิตของคุณนะคะ และเอาข่าวดีในเรื่องของการเงินมาให้กับคุณด้วยนะคะ เป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ คนคนนี้นะคะ ค่อนข้างจะเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์รักมั่นคงนะคะอ่าไม่เจ้าชู้ด้วยนะคะอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดแต่หนักแน่นนะคะไม่ค่อยพูดสักเท่าไหร่แต่หนักแน่นมากๆนะคะพลังงานของเด็กถือเหรียญเกิดขึ้นนั่นแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องของความรักแน่นอนเพราะในคนคนนี้เข้ามาปุ๊บเขายกระดับฐานะชีวิตของคุณให้ดีขึ้นเลยจากคนที่โอ้โหการเงินติดขัดมันไม่พอใช้ค่ะขัดสนมากพอคนคนนี้ปรากฏตัวในชีวิตของคุณเป็นไงคะพลังงานของ The Empress มันเป็นพลังงานของการยกย่องคุณการชูยกชูคุณขึ้นไปยกระดับฐานะชีวิตของคุณขึ้นไปนะคะเพราะฉะนั้นเป็นการ พบกันไม่นานก็แต่งงานเลยนะคะเป็นในเรื่องของโอกาสของการตั้งครรภ์นะคะซึ่งคนคนนี้ มาเพื่อเปลี่ยนแปลงในเรื่องของชีวิตของคุณแน่นอนนะคะให้ชีวิตของคุณมีความสุขมีความหมายมากขึ้นสุขสงบ นะคะเป็นภาวะของความสงบนิ่งทุกอย่างจะมาถึงแล้วฤกษ์งามยามดีคุณได้รับผลกระทบจากความรักครั้งเก่าถึงขั้นเจ็บป่วยเลยนะคะทุกอย่างเลยที่มันธาตุทั้งสี่ในตัวของคุณคือโดนทำลายไปหมดนะคะแต่ทีเนี้ย เราก็บอกว่าเดี๋ยวพอตัดเวรตัดกรรมแล้วมันจะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับคุณเลยแล้วคุณจะได้รับพลังงานใหม่ๆนะคะ ในเรื่องของชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นการมีชื่อเสียงความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองนะคะแล้วก็คู่รักคนนี้ก็อาจจะเป็นคนมีชื่อเสียงก็ได้นะคะที่จะเข้ามาหาคุณนะคะเนาะจะได้ รับการช่วยเหลือการติดต่อประสานงานมีคนแนะนำให้ได้รู้จักกันก็ได้นะคะเนาะอ้อมองว่ามันเป็นจังหวะที่คุณได้ได้เจอความรักที่ดีแล้วคนคนนี้เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะเป็นผู้ใหญ่แล้วคุณจะสมหวังในด้านของความรักนะคะ อ่าทีนี้ในเรื่องของความรักมันชัดเจนมากสำหรับคนโสดนะ หมดเวรหมดกรรมสิ้นเวรสิ้นกรรมกันสักทีหนึ่งทุกทรมานมานานแล้วนะคะแม้คุณโดนทุกทางเลยมีแต่คนลุมคุณนะคะทำร้ายคุณนะคะบางครั้งคุณเหนื่อยนะ คุณเหนื่อยมากคุณท้อมากนะคะมันอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าเป็นแพนิคคือจิตใจคือไม่มีความสุขเลยกับวิบากกรรมที่คุณเจออยู่นะคะอืมแต่ต่อจากนี้คุณจะได้รับการประทานในเรื่องของเนื้อคู่คนรักคนที่ใช่นะคะ เขาก็จะเข้ามาในจังหวะที่คุณ นั่งเผลอๆอยู่ก็ได้นะคะนั่งแบบไม่ได้คิดอะไรแล้วใช้ชีวิตไปเรื่อยๆโดยที่ไม่คาดหวังอะแล้วอยู่ๆเขาก็มานะคะพอเรายิ่งรอยิ่งคาดหวังยิ่งไม่ได้ไงคะอืมแต่ว่าน่าจะจังหวะ ต้นปีใหม่นะคะต้นมกราคมพอดีนะคะน่าจะได้เห็นได้รู้จักกับคนคนนี้ นะคะ แต่ในช่วงประมาณ สัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าไปมันคือการตัดเวรตัดกรรมกับแฟนเก่าคนรักเก่าของคุณนะคะให้คุณหลุดพ้นรอดพ้นแล้วคุณจะได้เจอคนที่ใช่ของคุณแล้วนะคะขอเป็นกำลังใจค่ะคนโสดชาวกรกฎนะคะ มันเป็นความสุขที่คุณสมควรที่จะได้รับแล้วคุณรอกับตรงตรงนี้มานานแล้วนะคะต่อมานะคะเรามาดูดวงความรักของสถานะไม่ชัดเจนนะคะสถานะไม่ชัดเจนคนมีคู่คนคุยนะคะเป็นคนคุยอ่ะเป็นยังไงบ้าง ในสถานการณ์ตรงนี้บอกได้เลยว่า มันบอบช้ำมากนะคะ ตัวคุณมันเป็นความรู้สึกที่บอบช้ำ เหน็ดเหนื่อยนะคะ ท้อแท้ คุณอาจจะโดนเอาเปรียบในความสัมพันธ์นี้นะคะ โดนกีดกัน โดนขัดขวาง เยอะไปหมดเลย มันมีแต่การสูญเสียเกิดขึ้น แล้วฝั่งคุณด้วยซ้ำที่เป็นในเรื่องของการสูญเสียนะคะ ทำให้เกิดปัญหา เกิดอุปสรรค การเงินติดขัดนะคะ เนาะ โดนอะไรไปเยอะ บางคนโดนเขาทำเรื่องที่มองไม่เห็นใส่นะคะ เพื่อให้คุณไม่สมหวังในเรื่องของความรัก เหมือนกดดันคุณทุกทาง บีบคุณทุกทางนะคะ ทำร้ายคุณทุกอย่างนะคะ ในพลังงานในสิ่งตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งอ้อมมองว่ามันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ อะไรหลายๆอย่างนะ มันดำเนินมาจนถึงเวลาที่ควรพอได้แล้วอะค่ะ นะคะ คุณอาจจะรู้สึก ต่อสู้มาเยอะเหมือนกันนะคะ อ่ะ มาดูว่าความรักทิศทางจะเป็นอย่างไร การมีครอบครัว การมีความมั่นคงเป็นพลังงานของการปราบมารนะคะ อืม คนคนนี้นะคะ ที่พัวพันอยู่กับคุณน่ะ เขาคิดถึงคุณมากนะ เขาคิดถึงคุณมาก แต่คุณไม่เอาเขาแล้วค่ะ คุณปฏิเสธ เพราะพลังงานของเป็นราชินีถือดาบอะค่ะ คุณไม่เอาอะไรอะไรใดๆทั้งนั้นนะคะ ปฏิเสธนะคะ เพราะคนคนนี้เป็นต้นเหตุแห่งความวุ่นวายทุกอย่างนะคะ ไม่ได้มีท่าทีที่ ที่จะดีกับคุณเลยนะคะ ในที่ผ่านมา พอเราไม่รัก พอเรา ไม่เอาแล้วเนี่ย มาหวง มาเสียดายเราไว้นะคะ ทีนี้ในสิ่งสิ่งนี้ สิ่งที่เห็นขึ้นมา เขาก็บอกว่า ตัวคุณน่าจะได้เจอความรักครั้งใหม่ ซึ่งความรักครั้งใหม่นี้ เป็นความรัก ที่เป็นเนื้อคู่จากอดีตชาติ เนื้อคู่ที่จะเข้ามาเติมเต็มคุณทั้งหมด ช่วยเหลือคุณทั้งหมดอะไรประมาณนี้นะคะ ในสิ่งที่เห็นขึ้นมานะคะ อืม อ้อมมองว่ามันเป็นพลังงานของถึงเวลาแล้วที่คุณควรจะได้รับความสุข ถึงเวลาแล้วที่คุณควรจะได้รับเรื่องดีๆ สิ่งดีๆนะคะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ มาดูกันต่อว่าเป็นยังไงนะคะ อืม ในสิ่งต่างๆ ในเรื่องราวดวงความรักตรงนี้นะคะ ชีวิตของคุณจะดำเนินไปแบบไหน นี่เด็กถือดาบ เด็กถือดาบ <laughs> นะคะ คุณปฏิเสธค่ะ นะ ปฏิเสธกับเรื่องแย่ๆ ไม่รับ ไม่เอา เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ คุณหลีกหนี คุณหลีกเลี่ยงกับ จอม จอมมารเนาะ นะ <laughs> จอมมาร จอมเวร จอมกรรม อะไรเงี้ย คือไม่เอาแล้ว คุณกำลังมองไปเพื่ออนาคตของตัวเองนะคะ เนาะ มันเป็นในเรื่องของการปฏิเสธความรักที่มันไม่เหมาะสมกับวาสนาบารมีของคุณนะคะ เพราะคนคนนี้มีศีลที่ต่ำกว่า มีคุณธรรมที่น้อยกว่าคุณ มองเห็นอะไรที่มันไม่ชัดเท่ากับคุณ ท่านแปลว่าศีลไม่เสมอกันแล้วนะคะ ต่อจากนี้คุณจะได้รับอะไร คุณจะได้รับความรักครั้งใหม่นะคะ ตัวเลือกใหม่ๆ คนใหม่ๆเข้ามาและเป็นเนื้อคู่แท้ของคุณด้วย ซึ่งคุณน่าจะรู้จักกันแป๊บเดียวก็แต่งงาน เพราะว่าเหมือนคุณ คุณตั้งใจเลยค่ะในเรื่องของการแต่งงาน ถ้าคุณโสดแล้วคุณไปคบแล้วก็เรียนรู้ศึกษาดูใจกับแฟนนานอ่ะ คุณจะไม่รอดความสัมพันธ์ของคุณจะล้มเหลว จะมีแต่คนคอยทำลาย เพราะนั้นเป็นการเลือกที่จะแต่งงานเพื่อหนีปัญหาด้วยนะคะ ตัดเหมือนแต่งให้มันจบๆไปนะคะ ใครจะได้ไม่ต้องมาแบบอยากได้คุณคนนั้นคนนี้ มันวุ่นวายนะคะเนาะ การแต่งงานของคุณ การเจอคู่ครองคนใหม่นะคะ เขาค่อนข้างจะปกป้องคุณดีมากเลย อืม ปกป้องคุณหรือตัดเวรตัดกรรมทุกอย่างให้กับคุณหมดนะคะ กับสิ่งที่คุณโดนมา ราวกับว่าคุณกำลังจะตายแล้วเกิดใหม่นะคะ คุณดูพลังงานแบบ มันมีสิ่งที่มันพัวพันนะคะ เยอะแยะไปหมดเลยอะนะ เป็นเรื่องของการแบบ คิดร้ายกับคุณอะทุกอย่างจะบรรเทาหรือควบคุมเอาไว้ได้นะคะ ก็คนคนนี้จะมาช่วยคุณนะคะ เนื้อคู่คนนี้นะ ตัดจบทุกอย่างให้นะคะ ทำให้ศัตรูพ่ายแพ้นะคะ แพ้ภัยตัวเองนะคะ อืม ชีวิตต่อจากนี้จะดีมากนะคะเนาะ พอแล้วกับคนที่กักกักในความสัมพันธ์ คนที่ไม่ชัดเจนอะไรเลย นึกถึงแต่ผลประโยชน์ของตัวเองนะคะ พอได้แล้วเป็นไงคะ ไม่พอใจในผลประโยชน์ยังอยากจะมากักมาลังคุณเอาไว้นะคะ นะ ตอนนี้คุณกำลังหลุดพ้นรอดพ้นแล้ว คุณจะมีชีวิตใหม่ที่มีความสุขมากๆนะคะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูกันในด้านของดวงความรักของคนมีคู่นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ชาวกรกฎอะ ขืนข่มมากนะ แบบเหนื่อยมากนะ การทะเลาะเบาะแว้ง การมีปัญหาหนี้สิน นะคะ มันเป็นชีวิตที่พวกคุณหาเงินร่วมกันมา แล้วต้องหาเงินช่วยกันใช้หนี้หรือเปล่าคะ เหมือนคุณ support ในเรื่องการเงินเขาเยอะมากเลยอะค่ะ เยอะสุดๆนะคะ support ในเรื่องการเงินอะไรต่างๆนานาเยอะแยะไปหมดเลย ซึ่งในสิ่งที่ไพ่สื่อสารนะคะ เขาบอกว่า ช่วงหลังๆมาคุณอาจจะดูท้อนะคะ คุณอาจจะดูท้อ ดูเหนื่อยนะคะ ดูอ่อนกำลังมากๆนะคะ ในการประคองคนคนนี้เอาไว้ตลอดเวลานะคะ แต่ความรักนะ มันยัง มันยังไม่จบนะคะ มันจะมีท่าทีที่ดีขึ้นตรงที่ว่า อ่า ปัญหาหนี้สิน ปัญหาเรื่องราวร้ายๆ ปัญหาอะไรต่างๆ ที่พวกคุณเจออยู่อะค่ะ มันอาจจะบรรเทาลงไปได้อะค่ะ พอมันบรรเทาไปได้แล้วเป็นไงคะ ก็จะได้เจอ ในเรื่องของความปองดองกัน ความรักใคร่หรือว่าพวกคุณอาจจะพยายามที่จะดีกันให้ได้เพื่อรักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้ เพราะมันเกี่ยวข้องกับลูกนะคะ นะ แต่เรื่องหนี้สินอาจจะยังมี อาจจะยังต้องช่วยเหลือกันเยอะอยู่พอสมควรนะคะ แต่ว่า มันคงบรรเทาไปมากกว่าแต่ก่อนแล้วอะ เมื่อก่อนคงหนักหนักหนาสาหัสหนักหน่วงมากๆนะคะ เพราะว่าดูจากไพ่แล้ว เหมือนพวกคุณจะได้เรื่องแบบการเฉลิมฉลองเรื่องที่น่ายินดีอะไรประมาณนี้นะคะ อ่า มาดูกันต่อนะคะ มาดูกันต่อว่าเป็นยังไง อะไรต่างๆ สิ่งต่างๆนะคะ ความรักของพวกคุณจะเป็นไปยังไงต่อ ในความรักที่กำลังจะเป็นไปต่อจากนี้มันคือการพยายามที่จะปรับตัวเข้าหากัน พยายามที่จะรักกัน หรือว่าบรรยากาศทางความรักจะดีขึ้นนะคะ หลังจากที่แรกก็กระท่อนกระแท่นเกือบเกือบเลิกกันนะคะ เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องเงิน มันมีปัญหาของความไม่พอใจว่าทำไมเราต้องใช้เงินเยอะอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอพ้นปัญหาเรื่องที่จะต้องใช้เงินแล้ว มันก็ทำให้บรรยากาศทางความรักนะนะคะ ดีขึ้น พวกคุณก็จะมีความปองดองรักใคร่กันมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะเป็นเช่นนี้ ขอเป็นกำลังใจค่ะนะคะ ขอให้คุณมีความสุขสมหวังนะคะ ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักค่ะนะคะ ก่อนจากกันไปขออนุญาตนะคะ ฝากนะคะ สีผึ้งนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีผึ้ง Passion Love นะคะ เป็นสีผึ้งสำหรับการเสริมเสน่ห์เสริมสร้างความมั่นใจ ดึงดูดความรักนะคะ ดึงดูดเนื้อคู่ ดึงดูดคนที่ใช่เข้ามานะคะ ตัวนี้เป็นพุทธคุณนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าของจะเข้าตัวนะคะ ไม่ใช่มนต์ดำนะคะ ตัวนี้นะคะจากปกติ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เหลือ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็แถมจี้ของท่านเทพทันใจให้นะคะ ตัวนี้มีของแถมจำนวนจำกัดนะคะ ใครสนใจทักได้เลยนะคะอ่ะตัวต่อมาจะเป็นเบี้ยแก้นะคะ เบี้ยแก้ก็จะเป็นเครื่องรางในการช่วยป้องกันคุณไสยมนต์ดำนะคะ อาถรรพ์อะไรต่างๆ ขจัดภัยอันตรายทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สะท้อนสิ่งไม่ดีคืนกลับไปหาคนที่คิดร้าย ตัวนี้นะคะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ สนใจทักได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากในการติดตามสนับสนุนนะคะ เรามาเจอกันใหม่นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ